ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพบปะแม่ kind, เมอุอิอิเบิร์สกุลสกคนเนาะยินดีเข้าสู่ตอนหับสองบาวตูลเซเนลคือเก้าพี่น้องเอ้ยมาเจอกันอีพีที่สองพี่น้องเนาะอ่ะ e? <ar> สบายดีสบายดีน้องซาลีเด้อ ā, สบายดีไอติ้งทองเด้อสบายดีน้องเมกนั่งเฉียบขาวป่พี่อะทักทายสบายดีเด้อสบายดีเด้อ มาเจ็บอามาเจ็บตัะสบายดีเก็บซื้อแน่เราเจ็บอยรุ่มไปเนเอ้ยนี่ก่เอฟพีที่สองไปเนาะะเเลยเลยตอนนี้เราอนงเกิดกำลังจัดกับเาเจ็บยูไปนาะเอ้ยปั้มใหม่ไปเนะเาเจ็บปั้มใหม่ไปนองเอ้ยเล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 ยโอ้บมเจ็บในขนาดน้องาเจ็บเจ็บสมชื่อด็

อ้าวเพน้องเอ้ยตอนนี้บ่าวอนงเพื่อนก็กำลังหาทางลุมอยู่ไปซอยพ่อเท้าเพื่อนเอ๋ยอ้าวตะโกนเลยแต่ว่าบ่าวตูนเองก็สังเกตดวงบ่าเจ็บเลยเห็ดแต่โดนแล้วพี่น้อง๋ยมาตะิกนไปซอยเพื่อนเอนเปลี่ยนตัวนะเพื่อนกันไปมาชิดอ้าเปลี่ยนอ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเหนื่อยแล้ว เพื่อนน้องเอ้เกเคเบาเจ็บในกำลังแบบยังดุเยอะ่นนะนะเออมีะจสิจับซอยเพื่อนก็ได้บวกเรากบควบทวนกเห็ดซอยเพื่อนเพเ่อนน้องเอ้โอเคเบาตุนเองแตบะมียังเสียบเราลายน้องโอเคคือเห็นอะไรเพื่น้องเข้าใจควบมือสื่น้องคนดีแล้วก็ครอบครัวเพื่น้องเอ้คือนาเมื่อกี้นี่แกสวัตเลขพ เออตึกเหล็กแปดรอยละนว่ะกับแน้องๆกอเขาบริคิดด้วยฟันมาสีได้อะนะแต่วมาได้อย่งซีก็มาสืบตื่นตันเตืนตันเอรีไปนอนเอออ่าปนอเออ่ะแต่ว่าจะทาเลียนทำไมบาจริงทองไกเบานุงจะหน่อาเป็นเมื่อ้รกัสิขอเลียงปนอนเอออ่ะตามมาตามมามือก็สิบปทเราเจ็บกันเราเจ็บเห็ดกระาเห็ดแล้วด้ยปะ เห็ really ดแล้วเลยปะโดยโดยเห็ดมันแล้วเลยอ่าเห็ดแล้วเลยเนาะเดื่อเรื่อเรื่อได้ปะได้เยอะได้เยอะเอาเอาเราเจ็บเธอนะ้นเท่านึงสีสัมผัสนนึงเอาเมือกองมาเลยโอ้ยเอาเราเจ็บเห็ดแบบว่าเห็ดแบบคือแบบชนิดสนานในเราเจ็บคือเสีเห็ดแต่น้อยน้อแม่นปะ แน่แน enfin พ่อแม่ปลาเห็ดพ่อแม่พ่พอแม่ปลาเห็ดเบ้าตูนเองก็คือกันพี่น้องเยเฮากะเห็ดแต่น้อยพี่น้องเนาะนี่ก็กทำเบ้าตูนเองก็รู้สึกว่าบูฮัวเบ้าจิบกับเบ้าตูนรู้สึกคือกันบ่แต่บางเบ้าตูนเสือว่ามันคล้ายคือกันแล้วก็บโมเตก,กตากา่างกันหลายกูมูสิบแต่ว่า,าเอาได้มาทางยามาทางนี่ทางปลาอนามายนัยให้น้องที่ดินของน้องซาลี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เฉลี่ยแล้วพ eh? no ี่น uh ้องไงไงดิได้บ่ผ่านให้ซอยบ่ไอให้น้องซอยบ่ให้น้องซอยบ่เด้อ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 เอ๋อเด้พี่น้องเอ้ยเอาจะมาให้กำลังใจมาเจ็บพี่น้องว่าแต่นั่าจะ F4 มาไล่ไล่ปิ่นกองให้ทาง F4 มันบุงมาฮู้น สีมันเบิ่งล้าลายไปหน่องเอ้ฮะอันมาทางนี้ก็ได้บอกมือกล้องเนี่ยน้องเอ้ยอ่าคือสีเหลวๆเลยไปนี้เพื่อน้องสำหรับทางหยาดเนี่ยเรียบร้อยแล้ว่เป็นทางหยาดหรอกทางปลาปลาลังบานเพื่อน้องเอ้ยนี่กพวกไม้เนี่ยมามาเบิ่งเพื่อน้องเอ้ยวกใหม่เนี่ยมีสิได้สิได้เพื่อน้องเอ้ยเพราะว่ามันอยู่แดนแก่เจ้ามันเป็น่าแดนของหนองซาลีเพื่อน้อง ก็อเเบิงตามหัวนี่หัวี่แมนแดนไปนอนเลยเซีนแดนได้จะได้เขาบอสั nine, uh, Arizona, ้นเนในตัดอันน um, ี okay, ้เห huh? ็ดไม้แปนไม่เส้นนะเพี่น้องก็เสียดายมาทางนี hmm. ้มาเบิงในเบาเตียงองคนเห็ดมาไอ้นุองสิปั๊มมานี่งมไนมาไดบ้ปะ นี่กดสิปัมโกกันนี่เอามาองเฮาย้มาคุณข้าเครือโอ้มันมีเครื่อนมันจะตัดป่าเลยมีตัวเดียวที่เล่าน่า่าโบ้เฮ้ยน้องสลีเดี๋ยวอายสีตัดแคมนี่ น,น่นีจตัดแคมันนะไมแคมเนี่ยแคมเดีต้องสำคัญไน่เลยเลยไม้มอแคมเก่งบบเก่งเนาสำคัญเลยตนี้ไปเนาะ อสมขึ้นหาคุ้นขึ้นหาอดินเทียงมันจะพ่วงเสริมไปเื่อนน้องเพื่อนได้ขอน้่่วงะนี่มันตัดอานาไม้แดนพี่น้องเลยนี่มันเด็ดอพราาเจ้า ระบีงนี hmm. road, huh? yeah. be road, ้มันเดนของหนองซาลีใช่ไหอเโะโอ้โหเด่นมากเลยโอ้โตัวนีี่บตัดบ่โอ้เขือเันตัดเลยนะตัดเขือข้าเขือแบบนี้อะเนี่ยัเจ็บกขนอะไรเจ็บือไปไปตัดเบืองนั้นเดยังอยู่เไปเจามนมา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 

เอาไม้ลำบาเจ็บเพื่อนเราเลยยานเสียงเคินสี่น,นั้นอ้ออันนี้ต่อไปเองเลยทางหน้าทางเพื่อนเรา เพื่น้องเอ๋ตอนนี้ก็หาห,าหาน้องน้องซื้อจะไดนกะฮะซื้อจะไดนซื้อดำฮะเพื่น้องเอ้ก็คือหาหน้องดำมาจับกรองให้เพื่น้องอเกี่ยอทีมงานทำก็บไม่พ่ายว่างเพื่น้องไปกันทางเนี่ยทางอันนี้

ฮ่าเปไนวะเไงนอซูมเพ่เนี่ยมนไ้ไล่ตัวกระตนเน่อาเห็นหมดอุ้ยอ้ยอ้ยเอ้ยนี่เก็บดีเกินยังกนได้กันออให้อาไล่แท้มันสิพอจะบอกม่มันสิพอจะบอกม่น เป็นห่วงเป็นห่วงะกับจาร้ลาด้วยกินเกมไะไกัน uh, น um ้องเลยกินน้ำเส้นเกมอะไกันน้องอ๋อ โอ้ยบมัน uhm ก็เหมาะสมกับการฮิดเวียัมาแล้วกินแลแมนกินแล้วเราสึกแบบสดกสื่อนแล้วเนาะเออเวลาเวลายอดน้ำไม่ยดีน้ำคารุ่มอ่ได้แล้มัน มีหยุดระบาดมันมีหยุดมีหยุดระบาดเลยเอาทุกคนเอ้ยยังบนเหล่วเท่าเท่งยังน้อยน,นึงเท่อนี่จะสีตัดกัน้าอัานนี้เข้าดีขนาดนี่เข้าดีเลยน้องเอ้ย อาทุกคนเอ้ยมันอยากมืดมืดแน่เลยตอนนี้เวลากรนานอยู่หกโมงแล้ว,วพี่น้องอยากคนมืดแน่เดยอพี่น้องเอ้ย Oh, à, đau chết. Nhưng mà bị... phải nói ơi, thì là lọ. เรียบแลยแต่นนองเอ้ยเนี่ย่ะคงบาม่ใพ้สนใจเลเนะว่าเง <c oughs> ินงนิดหน่อยเกิดมาตัดแม่เเลย โอเคทุกคนเรียบเลยนะาทเอฟซีบึงเท่านั้นนะมันกว้างสัมได้นะนำมา,าน,มนะเนอเหนื่อยอ่ะพี่นองบบอาจารยยนไม่ถย ไปยกระดับเตาสีไปก่อนโอไปไปหน้าทางไปกาประมาณนี้แหละพี่น้องเลยนะเอ่อทีมง,งานทางให้น้องสาลีพี่น้องกตประมาณนี้แหละพี่น้องโอเคทุกคนสำหรับการทางยาทางอ่ะการทางอันนี้ทางปลาปลาตูนแล้วก็ทีมง,งานไอ้บ่าวอ้นงแล้วก็บ่าวเจ็บ สำคัญแม่นเบาติทามทองคุลงมือเองเลยพี่นาง <laughs> ปกติมันเิ่นนั่นแหละนั่นฟ้าเฮาอ่กากะเรียบร้อยมันแต่ว่าสถทาทาคุมสีขนงสไลก่อนจะไหนไห <laughs> นขน,โเน,นงเ้ยในระหว่างการทาขนงสไลพิ่นยังอยู่เต็นกะสิทา,าเบาเจ็บก่อนขออนุญ <laughs> <คน S 2> าตเด้อ จะได้เมื่อไรวะการเมื่อกี้ก็ได้ถามกันครูมสึกเป็นจไดจแต่ก็สิบทามอีกครูมสึกเป็นจไดจตอนนี้แบบตรงๆหรือเมื่อยหรือบ่เมื่อยเนี่ยเมื่อยเนาะเมื่อยแต่ว่าก็ดีใจสำเร็จเนาะสำเร็จแต่ก็ไม่แต้มไม่น่าเอามาเบิ่งไม่ก็คือเป็นนาเปงนใจนะน้องที่แปนการของน้องเนี่ยเพิ่งเสียดยังนะแต่เขาก็บ่ฮู้ว่าเพราะว่าเขาก็ตัวละสีก็บ่มีแม่นแต่ว่า บางทีน,น้องเพิ่นอยากได้เพื่อนอยากได้อันนี้นะเขาก็ซอยน้องเพิ่นบ่ได้ม่แต่เอาสิมาให้กำลังใจตลอดอยู่เพราะว่าม,มีเอฟซีเพิ่นใจดีหรือว่าอยากคิดให้การทำงานเขา็ยินดีเพ<อ>แต่ว่ามันก็คือว่าเฮ็ดเพื่อนมันต้องใส่เงินหลายแมนแมอีกอย่างกเา็เอายูทูบเปอร์มาด้ยม่มีใครวางใจได้นะแมนายอันัวอย่างว่าเฮ็ดเชิญน่อยเชิะหน่อยคือว่าซ้ำห้องน้ำเนี่ยเขาก็พ่อเฮ็ดได้แมนแมน,นแมนแม่ อ๋อตอนแรกกะว่าสิจบตอนเออบัดน้องสรีเพิ่นมาแต่ว่าเบิ่งมูเบิ่งยามนี่กะมืดค่ำแล้วโอเคทุกคนมาต่อไคลิปนี้กะสิจบลงจากบนนี้เลยเด้อถ้าผิดพลาดประการใดกะต้องขอโทษขออภัยมีหยังผิดพลาดกะสามารถติหนิติชมได้เนาะพี่น้องเนาะมาบ้างแม่นบ่ว่าแต่ FC ของไอ้บ่าวลักๆล็แม่น FC ของไอ้บ่าเตียงทองเนาะแล้วกั FC ไอ้บ่าวนุ่ม FC บ่าวเจ็บหรือ FC ของบ่าวตูนเองพี่น้องเอ้ยกาสามารถเว้าแบบ สบายๆเบาๆต,ต,ติโซมเลยแบบเป็นเฮ้ากับเอามาเป็นบทเรียนหน่นอยเลยคือคือนากยูทูบเปิดใหม่ใหมน่นคือเอากับเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะนะฮบมเคยเฮ็ดคลิปการถ่ายการยังกันแบบกันจาการใส่ถอยคำมันบอกชัดเจนบดถ,ถือแน่น,ะนะอนกอารเอาโทษขออภัยเอาสำหรับคลิปนี้กับต้องขอขอบใจพอได้ที่เบื้องต้ตนจนจบเอาเนาะขอบใจจบคลิปสำหรับอีพีที่สอง Okay bye bye, bye. bye.